ช่างฮีบาร์เบอร์ ตัดผมดีครับ ช่างตัดผมที่ดีครับต้องดูที่ปากครับ เวลาตัด
เสียทรงไม่ได้มา
อยู่ อยู่ อยู่เสียทรง
ตัดโอนเลยโอนเลยนะสัตว์นี่ skinhead เลย
เย็นแล้ว เสียทรงเลย
อ่ะ skinhead ไปเลย เท่ครับนี่เท่ โอ้โห
โอ้ ดังถึงไหมนี่ เศร้าหลิง
จุกข้างนะจุกข้าง คือแดงใบเลไหมครับ นี่ ตัดผิดชีวิตเปลี่ยน